เห็ดเวี้ยอยังล่ะนแหละนะเายเ่ีตยงไกลอืมเป็นหาได้วันบ่เป็นเดือนเป็นเดือนเดือนหนึ่งเท่าไรล่ะเอาเตืละมือได้เสิร์อันละอันเจ้านี่จุ่ยไพหนึ่งข่าวเรียบร้อยแต่ก็จังออกไปเห็ดเวียยบ่เออเห็ดกินเห็ดอยู่ให้น้องเรียบร้อยจังได้ไปเอาอันทางน้องเผานอนอยู่ไซส์นี่จังหวะน่องน่องเดือดวีเนาะ เือมอยูเนาะเออมี็เนไงอย่งนีโอ um yeah> ้ท um um> um ั้งนี้ก็เห็ดห่องอยู่ได้นี่เนาะกาสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเยเบชีบสุขสุขคน กยินดีต้อนรับค่ะสู่กองสนนุนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อสนนุมนี่เนาะทางสนนุนก็เดินทางมาที่บ้านน้องพึ่งเพิ่อนน้องพี่น้องเนาะโดยมานี้กัทางสนนุงกาอ่าสิเข้าไปเยี่ยมเยามทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ้องพี่น้องเนาะก็ถือว่าข้างก่อนทางสนนเข้ามาหาเนาะกัเป็นตาสงสารทางน้องเพิ่นเนาน้องพี่น้องเนาะก็คือว่าทางเพิ่นนี่อ่าพ่อแม่เพิ่นก็คือว่าเสียชีวิตไปแล้วพพี่น้องเอ้ย ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องเพิ่อนน้องพี่น้องเนาะส่วนเอื้อยเนาะหรือว่าพี่สาวเพิ่อนอะไรพวกพี่น้องเอ้ยกลับไปทํางานอยู่ไทยเนาะก็อาศัยกันอยู่โซ่คนพี่น้องคนพี่น้องเอ้ยกลับมานีกับทางเฮากะลงมาเยี่ยมมายี่ยมเพิ่นคือเก่าคือเริมพ่มพี่น้องเอ้ยจังไดนกับทาสนองกับสิขับไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็พาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขุสุคน เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางสร้านวลกับน,อนอ้องเพคนใดเลอพี่น้องเนาะโดยเพื่อมีกำลังใจสู่ต่อพี่พี่น้องเลยโดยหาจังไลยจะสร้างนวนก็นจะขเข้าไปหาทางน้องเพคน,คน,คนพก่อนพ่อพี่น้องเลยโอ้โหพี่น้องเลยโอ้โหเปิดกล้องมาจะเห็นหินเฮอ่ะดินชายแล้วก็ดินบล็อกน้องพี่น้องนะโอ้บหหัวทางน้องก็นะหัวมอสเลย ก like, oh, ็นั่งขโมกเด้อโดยสบายดีล่ะอืมกินยังล่ะลูกอืมอ่ะสบายดีเด้อแม่ตู้งโดยมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่วะเดยโดยเออเนยอ่อยู่เืียนู้เดียววะล่ะใช่ไหมใช่มาเลยเออ อืมสบายดีล่ะโดยมาแต่ใช่นี่มาแต่เห็ดเบี้ยผักเทียงบ่อืมนานๆจะได้ยล่ะเอ่อเห็ดเบี้ยอยังล่ะนะอย่างไก่เอ่อคนหาได้วันบ่เป็นเดือนเป็นเดือนเดือนหนึ่งเท่าไรล่ะเดือนละล้านเดือนละล้านอืม ก็คือตอนเช้ากินข้าวเยื่อเนี่ยก็ไปเฮ็ดเวียกอ้ยรอบเที่ยงมาก็กินข้าวเยื่อนคือเขาถือว่าบ่ไกลปาไหนซะบอเฮ็ดเวียกนี่เอออยู่ในบ้านนี่บ่อห้างออกย่างไปบ่ที่ต่ย่างโอ้ยยังชื่อยังล่ะเจ้าน้าท้าทยอยู่เจ้าปี่เลยฮะโอ้สิบห้าปี เออไปพวกเราหากินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้เด้อยล่ะเด้อมีอย่งอีละให้อ้ายกินนะฮะมีอย่งเห็ดอย่างนี้เตรียมมาให้อ้ายกินเนาะฮะยังมดเหตุยังโอ้บอกอ้ายจะไม่ซะมีอยัางเลยอันกินหากินเด้ออ้ายเอ้ยว่าสิน้องบ่ได้เหตุยังว่าซะ เข้าไปหากินเนาะได้บุกละจะไปเฮ็ดเวียกอีกได้เหรนเนาะอืมกลส่งกินเนาะไปทำไมล่ะจะเห็นยังใหายไอ้กินนะฮะฮ่ยิ่งย่างเดียวเหินกระเด้นจูไป่แหล่ะไปจูไป่ให้อ้ไปไอ้มาเมื่อยได้เหรเห็ดเป็นอยู่บ่วะฮะ À, tại giờ, hôm nay con hẹn nhau nào ừ, Có sông không con Tập ừ. bài đi đơ Tháng sáng nó ra tì <laughs> Đời đời Tập bài đi Hẹn à, hò ngon bạn ấy nó Ngam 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 Hãy subscribe cho น้าวรอน้องเฮ็ดไห้บ่ล่ะเออเฮ็ดรอไผ่เอ้าวากเฮ็ดบ่อยากกินบ่หิววะซะหล่ากั่เฮ็ดนั่นของกินให้อ้ายเฮ็ดบ่เป็นบอฮะหอดไข่บ่ อโอ้พยาเอาสวยมาให้งามใช่ละนี่ฮะซื้อน้ำให้ก่อเอื้อยดวงใจเอ,จ,เอจือยูวอ่ว่าไผรนี่เออจืออยู่นะเนาะอืมจือว่าใครนี่ บอกไฟเาเก่งเลยสามงเลยนี่านี่ยเห็ดอย่างเรียบอหจุดไฟเลยบ้านจุดไฟเห็ดกินแล้ววัานหิวข่าเลยปกติก็ไอมาก็ไอเห็ดกินเองบ้ลอ บางมือกะเจ้าบางมือกะไอ้ใหมาหาเนี่ยแต่เช่ามานี่ละเวลตีเวลตีวเงายจะจุใครจุฟืนคนละเชียยังกินนกละ ยังโมโหซุ้งอย่างนี้ซุ้งไก่พันบ่เนี่อือคือตุ่มคักตุ่มเนี่ยแคนะไอ้นอยอืจะมาเห็ดเวียกจับมือได้สามิตุกาหมอ้านนี่แล้วออมาวบาหมบานรับมีอี่นักอหายอยากีกุ้ชอยแล้วดปลาก็มาชอยแล้วโอ้ยหมูพัน่กันเนาะ เน้ำเพ่อต่นวยบอก้ำเพ่อถมองอเพื่อนมอกเใช่จุไพจุเอ้เอาเตละมือได้สระอันละอันเจ้านี่จุไพหนึ่งข่าวเรียบร้อยแต่ก็จังออกไปเห็นเบี้ยวะเออเห็ุกินเหยู่ให้น้องเรียบร้อยจังได้ไปเรนบอ

คือแขนกางลมไทยใช่ไหมบ่คือแันที่นี่เนี่ยจังไรล่ะเห็นพชน็ดห้ยเลยดีใจบ่ดีใจใครชินนนหองนี่หองเนาะฮะเอานอนนกันมาละมคละนอนคนละขาโอ้ห้องนอนน่ะคือแบบ จ้านอนเป็นบ่จะได้อันอนเนให้นอนให้บ่ได้ให้ไผแลให้น้องคือให้เจ้าิ2ห้องอ้สิัน2ห้องเลยดีใจบ่เอออยู่กันสองพี่น้องนี่จักปีได้ล่ะานจักปีดอกล่ะยังบ่ฮอดปีหมดปี แต่ก่อนจะดูกัะไายจักละกับแม่แม่พ่อแม่เจ้าหากระเซียบนเด้ออืมเจ้าหากระเซียเนาะหากระเซียเนาะสานมึเด้อถ้าพ่อได้จับละพ่อหากระเซียรุนลายกันบ่เสียพ่อมกันกับแม่แม่สมดลโดนเติบแล้วอืมแบบอันว่าเพิ่นเสียนี่เสียแบบคือเกิดจากพันยาตัวเองบ่ละเด้ออืม จมาเกิดกับาม,ากมุนจติเหตุยังนะนองสนวนโดยนีน่คือเป็นพยาิของคนเองอืมอาผู้อื่นได้สละผูยิงเห็นได้ผนมีครอบมีครัวแล้วบป่ยังยัง่นไปหาเงินจากปีแล้วหยังมหออดปีบูาเอ้าคือาบบฮู้ตั้งแต่แม่ยงังบ่ โอ้ถือว่าได้ฟรีชงฟีแล้วเนาะเพิ่ลแนยน้องเพิ่นจำมาได้เพิ่นเลี้ยเพิ่นได้โรมาหาอยู่บ่เพิ่นได้บ่อยูะบ่เพิ่นได้บ่งอยู่บ่บึงน้องเลยสิฉั้นอะไรเนาะเบิ่งน้องเลยเนาะเก่าแม่ปิ่นกุศายเนาะบิ่งน้องเบิ่งน้องน้องกันยังหน่อยครับโอ้ยเพิ่นมาได้อยู่จะชื่อได้บ่าวทายอย่างนี้นะการไปหารับจ้างทั่วไปเนาะละเนาะ จะเรือกว่าเป็นคนลุกคนมันเนาะถึงจะกลัหลายจะไปเห็ดแนวสิงที่บุรีเด้อเมนบังนองบังนองไหมถึงคำมีพ่อมีเมียกะเนาะต้องหูจักแบบสูงต่ำเรียกว่าตัวไรควรตัวไรพวกควรก็ไม่ต้องเห็ดตัวไรมันดีจังเห็ดเด้อะไรเด้ออ่าตัวไรมันบุรีก็ต้องไปใกล้มันผัวน่ะใครติดอะไรน่ะจะเช็ดยังเห็ดอะเด้อซีเอ็ดจีนีซามอวกล่ะเป็นไง ดอกมีกินอือไปเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินเนาะเจ้าได้สละกินเด้ยังเออเนยังกินเจ้าอ่งอยู่นานี่งอยู่วะน่ะนงิวพนกเนาะมเนาะแม่นๆชิวพนกหาก็10ปีเาเยนบ่ล่ะ ออกแล้วเลยเจ้าเขาหอดปอยังไงล่ะปอหอดปอหาโอ้เขียนได้อ่านออกอีกบออีน้อยหอดปอหาอ่านได้อยู่ไว้ล่ะอ่านได้อยู่บอได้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 หนึ่งได้บารายสิได้ตรงมีจริงกระไรกันกันเนาะวันี้เราไปงานย่างฮด คนหลอกไหมเดี๋ยน่ะเนาะอยู่บ้านอยู่ซองเพื่อนว่ะได้เงินเดือนเดือนละล้านกว่าสันเลยหลอกไะพอได้ใช่ขึ้น่าเนี่ยเนาะหาเบไปให้เด็กอย่างเงีก็บม่มีเงินใช้แม่เจ้าได้ล่ะเห็นยังจอดเผาบ้านบ่เผาเพื่อนบ่อือเผาพ่อ้าอายมาอยู่ดิจ้ะเจ้าเห็ดกินเป็นอยู่บ่เห็ดเป็น โอ้เก่งเลยนี่เยี่ยนเลยด่าเลยคนน้อง่นก็เป็นแต่แพงกันนองสนุนแมนง่ายนี่โอ้ยง่ายงามเลยนี่อ้าวเงียบแล้วซื้อว่าไอ้นายอยู่เดี๋ยเจ้าไปดิ่งใช่ละแต่ละมื่ออยู่เฮือนนี่บออยู่เฮือนบราจะไปดิ่งทางใหนบางทีจะไปเฮือป้าเออเตะเได้ปอยู่ไก่บ่อยล่ะ ของดีมีหน่อยได้หนินั่งอยู่นี่ได้เตียงใหม่น้ว่าเตียงนอนเตียงนอนก็ไม่ละเมื่อวานนี่บ่เมื่อใดนี่อ้าวจ้ักแล้ววันนี้หูมือทั้งนองหากระชดตีไว้ละ ชีปีไงแต่พี่น้องสนุนเนาะเนี่ยอยู่หัวใจความแล้วมาชีตายปีสิ้นหาชบวกปีอ่ะกไงเป็นสาวแหละเดี่ยวเจ้าโทรมาเดียยจ่บอจะอะไรคุยกับเอื่อเจ้าู่บอแบเอื้อเขาค่ะบเอื้อเขาค่ะเพี่อการโทรมาบัโอื้อผกับเพื่อมาอืมเอื้อจะพักอ่ะโทรมาหาเจ้า เจ้าลมอยู่บ่กระเบือเจ้าเคยพิจารณาเจ้าในร่มเอือยเจ้าบอกที่บ่บอกว่ามวยไปดินตัวที่โทรมาทางไหนนะโทรศัพท์เจ้าเองนะเป็นกระเพางเงินหายใช่ยูบอีก่ะเอือกระางเงินหายยู่บ่ เจริญแล้วเจริญสมริตาแล้วถักจรแล้วถักเจริญเวางเรื่องที่หนึ่งนะเนาะแม่แม่ดูคำไอ้สองคนมะเพื่อคนนึงคนหนึงกัไปไทยต้มสห่อคนนะมีนเรียวบะต้มมันเพือเออเ่อบออาทาว่าวาขาดาห่อ,บอ,บอ còn ừ. à, à, là hồ Vẫn là hồ Ừm À, thì chạy cả bức lái nữa lạ nó À, tự này là hết tình hồn ngon được không? Hửm? bọc Đi tổ hướng xưa Ồ, khá là đền lửa, hay thang đấy y ้างหังคุณ,ณบ่มีมองเมนเมนสร้างไปเห็ดก็โกๆ้างในสุณน้อยนล้ววันบ่าวพมีก็สาราพรเพิ่มไปมาบอกอีกละมันเออเพิ่มมาหาเจ้าคู่มือบ่ เต้ใหม่แล้วเต้อันแก้วเต้เครื่องกินเครื่องอยู่แล้แบบนี้เนาะอ่เพี่น้องเอ้บ่สิเขเบ่นข้างในอีกรอาที่สองเนาะดืมชงส่องสอดทุ่งมาเวิรกันเนาะโอยเบิ่งเราในเตาใหม่เนาะใ้ใครน่ยใหมเนา เป็นยู่ไรเนาะช่เพื่อนก็เริ่มเห็ดมานีบอัะน้องนาตีมาผมน้องนาตีเนาะสบายดี้อน้องนาตีเนาะเดี๋ยวสาวือวาบอยู่ด้วยเนาะเมนในโตในตามย้มยมุมเนาะ คือว่าเป็นน้อสนุนเด็กดูน้อยอยู่เนาะคืออะไรเนาะติดีใจน้องเพื่อนเนาะคือว่าประตูงยองเยี่ยมนี่สิเปลี่ยนใหม่ว่าด้วยเมียนมาอือผัวเนาะน้องนาตีเนี่ยผมต่ออันใหม่เนาะโอ้โหขึ้น้อยมีทะเลพัดลมเนาะ ถั่ลงส่งเครื่องก่อนหน้เข้ามาเนอะสบายดีแ่ไหนเอต้มือแล้วก็ให้ทันตั้งมือแล้ว่่นี้านี่เข้ามาอยูีโอ้กบ้านกบตั้งแล้วร้อทางน้องพนอนอยู่ไซส์นี่นอนอมีเนาะ เือมีเอยู่เนาะแออมีต่นเป็นไงเน่ยโอ้ทั้งนี้ก็เฮ็ดหองยิ่ได้นน่เนาะเฮ็ดหองบ็กเห่มกเห้องวัดช้องห่องวั่เบ้านเนาตอนนี้กำลังอะไรนั่นเนาะกำลังกอกอจะตัดเทคาน เ็ดสองคนมาสางอยากอยากมายเพิ่นดีว่าซอยนะโอ้โมาเสวนาสยเนาะทั้งยกันไปเนาะสเผ็ดไเนาะเ็ดก็เริ่มเผ็ดมานี่ก็ไวรวดเดีวเนาะเออกสามาสิสีได้สั่มา้ สมัครไปดเอสมัครนาไม่สม okay. ัครหรอเดว่าอัะน่ได้อยู่าตเราไปท้งานเลยกัพอได้ไปงานเล็กเนาะเปงานเล็กเหยว่าก่อนสมัครเองนาสมัครเองเนาะาสคที่งานคุณทเรเอง ทางโนะกัชิมาเบิงทางน้งเพิ่นก็เริ่มดวกมีใส่ไข่บ้างละใส่ไข่เชี่ยบได มีเนื้ินเนาะต้มีแล้วมันง่ายดูไฟขึ้นไปรก็ลวกด้วยสบายกันเลกลังกำลังนะเนี่กำลังลลวกอืมแต่มื้อนี่กินข้าก็ยำปลาถึงจะลงมีบอ ใครอ,อะจังไรละ่ะหลายคนมาเยี่ยมมายามดีใจบ่ดีใจดีใจเ,ใจใจเอ๋กิดจะ่ด้ห้องนอนใหม่เลยเนาะเขานอนปิดประตูอึ๊บโมใส่ก่อนเรียบร้อยถือว่าอุ่นใจนอนรับะะได้ออนอนละเด้ห้องนอน ใส่ดาหยางอยู่เด้นี่สิเป็นพัดลมตู้ใส่ถ้วยใส่บ่วงบ่อืมทั้งไรมาให้เจ้าทางตู้อืมตู okay. mm. ้ใส่กับข้าไหนโอ้งามอีดีกระจกแก้วเลยเนาะอืมเฮ้ยนั่งเลยนั่งเลยกระดีใจเลยละเด้ออืมยดูที่น้องเอ้ยอ่ะจังเลยกับทางเมนูก็สิได้กับปลาเด้อบานี้เด้อ อาณาชิมะเยี่ยมมายามอีเด้ออืมอมันใหล้ละพอได้ซื้อกินเลูกเด้อด้วยอ่ะทางใดทางหนึูงกับกระปะก่อนเด้ออ่ะสบายดีโดย โดยกัดชิประมาณในระพ่อพี่น้องเอยทางสาวน้อนกามาย่มทางน้องพึ่งเพื่อนนองพี่น้องเนาะแต่บังเอิญมาเห็นทางสร้างเพื่อนพิ่น้องเหตุเพื่นเหตุชานหรือว่าเหตุห้องนอนในทางน้องเพื่อนนองพี่น้องเนาะนะยังใดก็ทางห้าวกระดี่งโมกตใจน้ำน้องเพื่อนพิ่น้องยป้าแม่ขาสาวขาเพจนเนาะปกเต็มพ่วงนองพี่น้องยอ้าต้นกายหน้าบ้านน้องน้องพึ่งเพื่อนเนาะ โดยฮะจังไดยกะสำหรับที่นี่เนะาะก่ะพาพที่พางน้องพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขุภูคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางสนุนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกะสำหรับที่นี่ก็ลาไปแล้วพ่อมีพี่นออ้องเน,ะงนาะขอบพักมาสบ,บายดี